ทำไมอะไรถึงดลใจทำให้รู้สึกว่าเราอาจจะต้องหาวิธีการจัดการอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองแล้วนะ สวัสดีครับ BUJOWITHTONN วันนี้นะครับก็อาจจะมาในรูปแบบที่ไม่คุ้นตากันสักเล็กน้อยนะครับ อี พี แรกของต้นเนี่ยต้นอยากจะมาพาทุกคนนะครับย้อนไปฟังเส้นทางการเริ่มต้นจด BUJO ของต้นกันนะครับว่าต้นเริ่มจดมันได้ยังไงนะครับแล้วก็มีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับทำไมอะไรถึงดลใจทำให้รู้สึกว่าเราอาจจะต้องหาวิธีการจัดการอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองแล้วนะย้อนกลับไปช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ครับตอนนั้นน่ะรู้สึกว่ามันมีไอเดียอะไรหลายๆอย่างที่เราอยากทำเยอะไปหมดเลยแล้วเราเริ่มรู้สึกแบบมันจัดการไม่ได้คือพอมันได้แต่คิดแต่แบบมันไม่ได้ลงมือทำสักอย่างเลยอะไรเงี้ยครับมันเลยกลายเป็นว่าเราไม่สามารถทำสิ่งที่เราแบบอยากทำได้ก็บังเอิญไปฟังพอดแคสต์พอดแคสต์หนึ่งที่เขาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ BUJO เราจำได้เลยว่าสิ่งที่ทำให้ถูกซื้อเออเรียกว่าแบบพอฟังปุ๊บรู้สึกว่าโอ้โหวิธีนี้แหละแบบน่าจะเป็นวิธีที่น่าจะช่วยเราได้ถ้าจำไม่ผิดนะครับในในพอดแคสต์นะพูดประมาณว่าแบบมันจะช่วยทำให้เรามีสมาธิมากขึ้นคือมันคือการเหมือนกับว่าหยิบของในสมองหยิบทุกอย่างที่มันอยู่ในหัวสมองของเราที่แบบเราพยายามคิดเราพยายามวางแผนและพยายามจัดการเอาออกมาไว้ข้างนอกเอาออกมาไว้ในสมุดเอาออกมาไว้ในระบบ BUJO แล้วตอนนั้นเองก็เลยพอฟังจบเนาะก็เลยไปแบบศึกษาไปแบบเรียนไปหาแบบความรู้เพิ่มเติมเลยว่าแล้วแบบ BUJO มันคืออะไรนะครับแล้วก็เริ่มจด BUJO มาตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมานะครับผมอันนี้มันก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่ทำให้ต้นได้มาจด BUJO เนาะหรือว่ามารู้จักกับ Bullet Journal นะครับผมจริงๆถ้าใครเริ่มคิดว่าวิธีการที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับมันอาจจะเริ่มไม่ work แล้วหรือว่ามันอาจจะเริ่มจัดการบางอย่างหรือบางส่วนของเราไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยครับจริงๆสิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือว่าเฮ้ยงั้นแปลว่าเราอาจจะต้องลองเริ่มมองหาวิธีการใหม่ๆนะครับที่เอามาใช้จัดการชีวิตของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งมันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของ Bullet Journal เลยเนาะหรือว่าเป็น BUJO เลยนะครับจริงๆเป็นวิธีการแบบไหนก็ได้ขอแค่ว่าเออถ้าเราเริ่มรู้สึกว่ามันจัดการชีวิตของเราณปัจจุบันไม่ได้แล้วอะก็ลองหาวิธีการใหม่ๆแล้วก็เอาไปลองใช้ดูนะครับประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็น อี พี แรกนะครับกับไม่รู้เหมือนกันว่าจะเรียกซีรีส์คอนเทนต์นี้ว่าอะไรดีเนาะจะเรียกมันว่าแบบ BUJOWITHTONN Podcast ไปเลยดีไหมก็เดี๋ยวไว้เดี๋ยวมาสรุปให้ทุกคนฟังกันอีกทีนึงนะครับแต่ว่ายังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับสนุกกับการจด BUJO นะครับผมสวัสดีครับ